ยินดีต้อนรับสู่หลอนเล่าเรื่อง สถานที่แห่งนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของความลึกลับเรื่องเล่าสยองขวัญ และตำนานที่ยังไม่มีใครกล้าพิสูจน์ จงเตรียมใจให้พร้อมเพราะทุกเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังอาจทำให้คุณขนลุก และไม่กล้าปิดไฟนอนในคืนนี้ ถ้าพร้อมแล้วมาติดตามความสยองไปพร้อมกันเลยครับ
ริมชายฝั่งทางตอนใต้ของประเทศไทย มีศาลเก่าแก่ หลังหนึ่ง ตั้งอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไทรใหญ่ ศาลแห่งนี้ถูกเรียกว่า ศาลพญางูและเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านมาหลายชั่วอายุคน กำเนิดตำนานเล่ากันว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อนหมู่บ้านแห่งนี้ เคยถูกภัยแล้งเล่นงานอย่างหนัก ชาวบ้านต่างขาดแคลนน้ำและพืชผลแห้งตาย ไปจนแทบไม่มีอาหารจะประทังชีวิตในคืนหนึ่งหญิงชราคนหนึ่งชื่อยายจันได้ฝันว่าเห็นงูใหญ่สีทองเหลือบเขียวในตาสีแดงดั่งเปลวไฟมันกล่าวแก่เธอว่า หากต้องการให้ฝนตกและหมู่บ้านรอดพ้นจากภัยพิบัติพวกเจ้าต้องสร้างศาลให้ข้าแล้ว ข้าจะปกปักรักษาที่นี่ตลอดไป เมื่อยายจันตื่นขึ้นเธอรีบเล่าความฝันให้ชาวบ้านฟังแม้หลายคนจะลังเลแต่ด้วยความสิ้นหวังพวกเขาจึงร่วมกันสร้างศาลไม้ไผ่เล็กๆใต้ต้นไทรใหญ่จากนั้นไม่นานเมฆดำก็เริ่มก่อตัวฝนห่าใหญ่โปรยปรายลงมาอย่างน่าอัศจรรย์เติมเต็มแม่น้ำ และไร่นาให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ หลังจากวันนั้นชาวบ้านต่างเชื่อว่าพญางูศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ที่ศาลและคอยปกปักรักษาหมู่บ้านใครที่เดินทางมาขอพรเรื่องฝนฟ้าการเก็บเกี่ยวหรือแม้แต่เรื่องโชคลาภก็มักได้รับผลสมหวังแต่มีข้อห้ามสำคัญคือห้ามลบหลู่หรือทำร้ายงูทุกชนิดในบริเวณนี้ วันหนึ่งมีพ่อค้าคนนอกหมู่บ้านผ่านมาพักแรมที่นี่เมื่อได้ยินเรื่องราวของศาลงูเขากลับหัวเราะเยาะและท้าทายด้วยการเตะกระถางธูปจนแตกจากนั้นไม่นานท้องฟ้าก็มืดครึ้มขึ้นอย่างฉับพลันพายุใหญ่พัดกระหน่ำจนน้ำท่วมฉับพลันพ่อค้าผู้นั้นพยายามหนีแต่กลับลื่นล้มลงหน้าศาลก่อนที่ร่างของเขาจะถูกกระแสน้ำพัดหายไปไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเลย ศาลพญางูยังคงตั้งอยู่และได้รับการดูแลจากชาวบ้านทุกปีจะมีการทำพิธีเซ่นไหว้ด้วยไข่ต้มและพวงมาลัยเพื่อขอบคุณและขอพรให้หมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขบางคืนที่เงียบสงัดมีคนกล่าวว่าเห็นเงาของงูใหญ่เลื้อยผ่านต้นไทรหรือได้ยินเสียงขู่ฟ่อแผ่วเบาเหมือนพญางูกำลังเฝ้ามองผู้คนที่มากราบไหว้ ไม่ว่าตำนานนี้จะเป็นจริงหรือไม่แต่ไม่มีใครกล้าท้าทายอำนาจของศาลงูแห่งแดนใต้อีกเลย แม้ศาลพญางูจะเป็นที่เคารพของชาวบ้านแต่ก็ยังมีบางคนที่ไม่เชื่อในอำนาจของมันหนึ่งในนั้นคือทิดมั่นชายหนุ่มผู้ไม่ศรัทธาในเรื่องไสยศาสตร์เขามักเย้ยหยันคนที่มาไหว้ศาลและกล่าวว่าทุกอย่างเป็นเพียงเรื่องเล่าหลอกเด็ก วันหนึ่งขณะที่ทิดมั่นออกหาปลาตามปกติเขาบังเอิญพบงูเหลือมตัวใหญ่กำลังเลื้อยอยู่ริมคลองด้วยความคึกคะนองเขาจึงใช้ไม้ไล่ตีมันอย่างทารุณแต่ก่อนที่งูจะสิ้นใจในตาของมันจ้องมองเขาราวกับจะจดจำทิดมั่นไม่ใส่ใจและเพียงหัวเราะก่อนจากไป คืนนั้นทิดมั่นฝันประหลาดเขาฝันว่าเขาตื่นขึ้นมาในป่ารกทึบรอบตัวมีแต่เสียงฟ่อดังแว่วมาไม่หยุดทันใดนั้นงูใหญ่นับร้อยก็พุ่งเข้าใส่เขาเขาร้องลั่นพยายามวิ่งหนีแต่ขากลับขยับไม่ได้งูพวกนั้นเลื้อยพันร่างเขาแน่นขึ้นเรื่อยๆจนแทบหายใจไม่ออก เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมเหงื่อท่วมตัวหัวใจเต้นรัวไม่เป็นจังหวะแม้จะเป็นเพียงฝันแต่ความรู้สึกเหมือนจริงจนเขาไม่อาจสลัดออกจากความคิดได้ตั้งแต่นั้นมาเขาเริ่มรู้สึกก่อถึงเงาประหลาดที่เลื้อยอยู่รอบบ้านได้ยินเสียงขู่ฟ่อในยามค่ำคืนและบางครั้งเขาเห็นรอยเลื้อยขนาดใหญ่ปรากฏอยู่บนพื้นดินแม้จะไม่มีงูอยู่ตรงนั้น ไม่นานหลังจากนั้นทิดมั่นเริ่มมีอาการปวดแปลกประหลาดร่างกายอ่อนแรงกินอะไรก็ไม่ลงบางคืนเขากรีดร้องอย่างบ้าคลั่งราวกับเห็นบางสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นคนในหมู่บ้านเริ่มลือกันว่าเขาต้องคำสาปของพญางู เมื่ออาการหนักขึ้นทิดมั่นจึงยอมรับว่าเขาทำผิดจริงและขอให้ชาวบ้านพาไปขอขมาที่ศาลงูเขาคุกเข่าลงกราบขอหมาและนำไข่ต้มมาถวายจากนั้นอาการของเขาก็ค่อยๆดีขึ้นแต่ร่างกายกลับเปลี่ยนไป จากชายหนุ่มที่เคยแข็งแรงกลายเป็นคนที่ผิวซีดเซียวดวงตาดูแปลกประหลาดและไวต่อแสงมากขึ้นทุกครั้งที่ได้ยินเสียงงูขู่ฟ่อเขาจะสะดุ้งเฮือกและตั้งแต่นั้นมาเขาไม่กล้าทำร้ายงูอีกเลย หลังจากเหตุการณ์ของทิดมั่นหมู่บ้านก็เงียบสงบลงแต่บางคนที่เดินผ่านศาลยามค่ำคืนยังคงเล่าถึงเงาดำขนาดใหญ่ ที่เลื้อยอยู่ใต้ต้นไทรบางคืนมีเสียงขู่ฟ่อดังมาจากที่ว่างเปล่าและบางครั้งงูตัวเล็กๆก็ปรากฏขึ้นที่ศาลราวกับเป็นบริวารของพญางู ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าพญางูมีตัวตนจริงหรือไม่แต่ทุกคนต่างเคารพศาลงูอย่างเคร่งครัดไม่กล้าลบหลู่คำสาปของมันอีกเลย หลายปีผ่านไปเรื่องของทิดมั่นกลายเป็นตำนานที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ลูกหลานฟังเพื่อเตือนใจว่าอย่าลบหลู่พญางูแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีบางคนที่ไม่เชื่อถือโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้าน ในคืนวันเพ็ญของเดือนเจ็ดซึ่งเชื่อกันว่าเป็นคืนที่อำนาจของพญางูแข็งแกร่งที่สุดโต้ง มิ่งและแหลมสามวัยรุ่นคึกคะนองได้ท้าทายกันว่าใครกล้าปีนขึ้นไปบนศาลงูพวกเขาหัวเราะเยาะความเชื่อเก่าแก่และตัดสินใจไปที่ศาลตอนเที่ยงคืน เมื่อไปถึงทั้งสามมองไปรอบๆศาลที่เงียบสงัดมีเพียงแสงจันทร์ส่องผ่านกิ่งไทร และเสียงจิ้งหรีดร้องต้องปีนขึ้นไปก่อนตามด้วยมิ่งและแหมพวกเขาหัวเราะสะใจพลางพูดจาล้อเลียนตำนานที่ได้ยินมาตั้งแต่เด็ก แต่ทันใดนั้นลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านทั้งสามสะดุ้งและรู้สึกขนลุกโดยไม่ทราบสาเหตุจากนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงฟ่อออ แหลมฉายไฟฉายไปรอบๆแต่ไม่เห็นอะไรนอกจากเงาดำที่ดูคล้ายกำลังเลื้อยไปตามพื้น ไปเถอะวะ กูว่ามันแปลกๆมิ่งเอ่ยเสียงสั่น แต่ต้องกลับหัวเราะเยาะจะกลัวทำไมวะแค่งูตัวเดียวใครๆก็พูดให้เวอร์ไปเอง ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบจู่ๆศาลก็สั่นไหวเสียงฟู่ฟ้าดังขึ้นจากทุกทิศทางก่อนที่โต้งจะรู้สึกเหมือนมีบางอย่างเลื้อยผ่านข้อเท้าของเขาเมื่อเขาก้มลงมองก็ต้องตกตะลึงมีรอยเลื้อยเป็นทางยาวพันรอบขาของเขาทั้งที่ไม่มีงูอยู่เลย ทั้งสามร้องลั่นวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงกลับบ้านทิ้งไว้เพียงศาลที่เงียบสงบเหมือนเดิม รุ่งเช้าเมื่อชาวบ้านได้ยินเรื่องของโต้งมิ่งและแหลมพวกเขาพากันไปดูที่ศาลและพบรอยเลื้อยขนาดใหญ่ปรากฏอยู่บนพื้นดินลากยาวไปรอบๆต้นไทรเหมือนมีงูยักษ์เคยเลื้อยผ่าน หลังจากวันนั้นโต้งเริ่มฝันร้ายทุกคืนฝันเห็นงูพัน รอบร่างหายใจไม่ออกราวกับมีบางอย่างต้องการเตือนเขาจนในที่สุดเขาต้องไปกราบขอขมาที่ศาลพร้อมถวายไข่ต้มและพวงมาลัย ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเข้าไปลบหลู่ศาลพญางูอีกเลยและตำนานนี้ก็ยังถูกเล่าขานต่อไปว่า แม้จะมองไม่เห็นพญางูแต่พญางูมองเห็นพวกเราเสมอ หลังจากโต้งมิ่งและแหลมไปขอขมาที่ศาลพวกเขาเชื่อว่าทุกอย่างจะกลับคืนสู่ปกติแต่เหตุการณ์ประหลาดยังไม่จบลงง่ายๆโต้งยังคงมีฝันร้ายอยู่ทุกคืนในฝันเขาอยู่ท่ามกลางป่าทึบได้ยินเสียงฟู่ฟ้าดังรอบตัวร่างของเขาถูกตรึงไว้ขยับไม่ได้รู้สึกเหมือนมีเกล็ดเย็นๆเสียดสีตามแขนขาบางครั้งเขาสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นร้อนที่รินรดอยู่ข้างหูพร้อมกับเสียงกระซิบเบาๆพวกเจ้าละเมิดข้า เสียงนั้นเย็นเยียบและแฝงไปด้วยพลังอันเกรี้ยวกราด คืนหนึ่งโต้งสะดุ้งตื่นขึ้นมาพบว่าเขาอยู่ในห้องของตัวเองแต่มันกลับรู้สึกแปลกไปผนังห้องของเขาเต็มไปด้วยรอยเลื้อยสีคล้ำคล้ายคราบงูที่หลุดลอกออกจากร่างโต้งกรีดร้องรีบเปิดประตูออกไปแต่ต้องตกตะลึงเมื่อพบว่า หน้าบ้านของเขามีซากงูขนาดมหึมาถูกทิ้งไว้อยู่ราวกับเป็นคำเตือนสุดท้าย เมื่อข่าวแพร่ไปทั่วหมู่บ้านผู้เฒ่าผู้แก่จึงกล่าวว่า โต้งอาจต้องทำพิธีปลดคำสาปเพราะสิ่งที่เขาทำอาจไม่ใช่แค่การลบหลู่ศาลแต่เป็นการท้าทายพญางูโดยตรง พ่อเฒ่าทองผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านบอกว่าเพื่อให้คำสาปสิ้นสุดโต้งต้องทำพิธีขอขมาอย่างถูกต้อง และต้องถวายของเซ่นไหว้ที่พญางูโปรดปรานนั่นคือ ไข่ต้มเก้าฟองสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์และการขอขมา น้ำผึ้งป่าสื่อถึงความบริสุทธิ์และการกลับคืนสู่ธรรมชาติ เทียนดำสามเล่มใช้ปัดเป่าสิ่งอัปมงคล คืนวันเพ็ญโต้งต้องเดินไปยังศาลคนเดียวเขาต้องกล่าวคำขอขมาว่า ข้าล่วงเกินโดยรู้เท่าไม่ถึงการขอพยังอภัยข้าจะดูแลและเคารพสถานที่แห่งนี้ตลอดไป ในขณะทำพิธีลมแรงพัดผ่านอย่างรุนแรงใบไทรปลิวว่อนโต้งตัวสั่นมือไม้เย็นเฉียบขณะเขาวางของเซ่นไหว้ลงเขารู้สึกถึงสายตาบางอย่างที่มองมาจากความมืด เสียงฟ่อเบาๆดังขึ้นรอบตัวแต่ไม่มีงูอยู่เลย จู่ๆเทียนดำที่จุดไว้ก็ดับลงเองลมสงบลงอย่างฉับพลันพ่อเฒ่าทองพยักหน้าบอกว่าพญางูยอมรับคำขอขมาแล้ว หลังจากพิธีโต้งรู้สึกเหมือนถูกยกภูเขาออกจากอกฝันร้ายของเขาหายไปและบ้านของเขาก็ไม่ปรากฏรอยเลื้อยอีกแต่ทุกครั้งที่เขาผ่านศาลตอนกลางคืนเขามักจะเห็นเงาดำขนาดใหญ่เลื้อยอยู่ใต้ต้นไทร หลังจากพิธีขอขมาผ่านไปโต้งกลับมาใช้ชีวิตตามปกติแต่ความหวาดกลัวต่อพญางูไม่เคยจางหายเขาเลิกคึกคะนองและกลายเป็นคนเงียบขรึมขึ้น อย่างไรก็ตามเงาดำใต้ต้นไทรยังคงปรากฏขึ้นทุกครั้งที่มีใครเดินผ่านศาลยามค่ำคืนบางคืนมีคนได้ยินเสียงฟ่อเบาๆแว่วออกมาจากโพรงต้นไม้ชาวบ้านจึงเชื่อว่าพญางูยังคงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้เฝ้ามองทุกการกระทำของผู้คน วันหนึ่งป้าสำราญหญิงชราผู้ดูแลศาลฝันว่าเห็นงูใหญ่เลื้อยลงจากต้นไทรมันหันมามองเธอด้วยในตาสีแดงฉานก่อนจะเอ่ยเสียงก้อง ข้ายังอยู่ที่นี่ผู้ใดรักษาศาลข้าจะปกปักรักษา แต่ผู้ใดลบหลู่จะได้รับบทเรียน เมื่อป้าสำราญตื่นขึ้นเธอรีบเล่าความฝันให้ชาวบ้านฟังทุกคนยิ่งมั่นใจว่าพญางูยังไม่ไปไหนและต้องดูแลศาลอย่างเคร่งครัดกว่าเดิม เคราะห์ร้ายของคนลบหลู่แม้ชาวบ้านจะเคารพศาลพญางูแต่มักมีคนนอกหมู่บ้านเดินทางมา โดยไม่รู้ถึงตำนานวันหนึ่งกลุ่มคนงานจากต่างถิ่น ที่มาทำงานตัดไม้ในป่ารอบหมู่บ้านได้ตั้งแคมป์ใกล้ศาลเมื่อพวกเขาได้ยินเรื่องเล่าก็พากันหัวเราะเยาะและไม่เชื่อ คืนแรกพวกเขาดื่มสุราสนุกสนานและบางคนถึงกับปีนขึ้นไปนั่งบนศาลทำท่าทางล้อเลียนพญางูป้าสำราญเตือนพวกเขาให้ระวังแต่พวกเขากลับหัวเราะและกล่าวว่าถ้างูมีจริง ก็มากัดกูสิ แต่คืนนั้นเอง กลางดึกได้ยินเสียงร้องโหยดังมาจากแคมป์ของคนงานชาวบ้านรีบไปดูและพบว่าชายคนหนึ่งล้มลงตัวเกร็งปากอ้าตาค้างร่างของเขามีรอยเหมือนถูกเกล็ดงูขูดเป็นแนวยาวทั่วตัวแต่ไม่มีรอยกัดใดๆคนที่เหลือตกใจและรีบเก็บของออกจากหมู่บ้านทันทีไม่กล้าอยู่ต่อแม้แต่นาทีเดียว หลังจากเหตุการณ์นั้นศาลพญางูกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครกล้าลบหลู่ทุกปีชาวบ้านจะจัดพิธีบวงสรวงพร้อมถวายไข่ต้มน้ำผึ้งและดอกไม้เพื่อเป็นการเคารพ แม้จะผ่านไปหลายสิบปีตำนานของศาลพญางูยังคงถูกเล่าขานและยังคงเป็นที่หวาดเกรงของผู้ที่คิดจะท้าทาย และทุกคืนวันเพ็ญหากคุณเงี่ยหูฟังใกล้ๆที่ศาลคุณอาจได้ยินเสียงฟ่อเบาๆแว่วมากับสายลม เพราะแม้จะมองไม่เห็นพญางูแต่มันมองเห็นคุณอยู่เสมอ แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปีไม่มีใครกล้าลบหลู่ศาลพญางูอีกแต่ยังมีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้นเป็นระยะ ทุกครั้งที่ชาวบ้านทำพิธีบวงสรวงพวกเขาจะพบว่ารอบศาลมีรอยเลื้อยใหม่ๆปรากฏขึ้นแม้จะไม่มีใครเคยเห็นงูตัวใหญ่ขนาดนั้นแต่รอยเหล่านั้นก็ลึก และยาวราวกับมีบางสิ่งขนาดมหึมาเคลื่อนผ่าน บางคืนผู้เฒ่าผู้แก่ที่นั่งเฝ้าศาลได้ยินเสียงเสียดสีของเกล็ดลากผ่านพื้นดินแต่เมื่อมองไปกลับไม่พบอะไร แม้ไม่มีใครเคยเห็นพญางูเต็มตาแต่ทุกคนเชื่อว่ามันยังคงเฝ้าดูอยู่ คืนหนึ่งหนูน้อยฟ้าใสลูกสาววัยเจ็ดขวบของชาวบ้านคนหนึ่งเกิดละเมอเดินไปที่ศาลกลางดึกแม้พ่อแม่จะล็อกประตูบ้านไว้แต่เธอกลับเปิดออกไปเองได้ พ่อแม่ของฟ้าใสตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าเธอหายไป พวกเขาตกใจมากรีบออกตามหาพร้อมชาวบ้านจนในที่สุดก็พบเธอนั่งอยู่หน้าศาลจ้องมองบางสิ่งใต้ต้นไทร เมื่อพวกเขาเรียกเธอค่อยๆหันมาดวงตาของเธอเป็นสีเหลืองเรืองรองชั่วขณะก่อนจะกลับเป็นปกติ เมื่อถูกถามว่าทำไมมาอยู่ที่นี่ฟ้าใสตอบว่า พญางูเรียกหนูมา เขาบอกว่าเขาเหงาและอยากให้หนูเป็นเพื่อน ชาวบ้านขนลุกเกลียวบางคนว่าฟ้าใสอาจถูกพญางูเลือกบางคนคิดว่าเธอแค่ละเมอแต่หลังจากคืนนั้นฟ้าใสเริ่มพูดคุยกับบางสิ่งที่ไม่มีใครเห็น ผู้ถูกเลือก ตั้งแต่วันนั้นฟ้าใสมีพฤติกรรมแปลกไปบางครั้งเธอจะหยุดเดินแล้ว จ้องไปที่จุดว่างเปล่าเหมือนกำลังมองใครสักคนเธอชอบไปนั่งใต้ต้นไทรคนเดียวและมักจะกระซิบอะไรบางอย่างกับอากาศ วันหนึ่งแม่ของเธอถามว่าเธอคุยกับใคร ฟ้าใสตอบว่าพญางูไงเขาคุยกับหนูทุกวัน เขาบอกอะไรลูกหรือ เขาบอกว่ามีบางอย่างกำลังจะมา และหนูต้องเตรียมตัว เมื่อแม่ถามว่าหมายถึงอะไรฟ้าใสเพียงแค่ยิ้มแล้วตอบว่า เดี๋ยวเขาจะมาเอง หลังจากคืนนั้นหมู่บ้านเริ่มเกิดเรื่องประหลาด ชาวบ้านพบซากงูจำนวนมากตายเกลื่อนในป่าทั้งที่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ น้ำในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หลังศาลกลายเป็นสีขุ่นคล้ำทั้งที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เสียงแปลกๆดังก้องจากใต้ดินในบางคืนราวกับมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหว และในคืนวันเพ็ญฟ้าใสก็เอ่ยประโยคที่ทำให้ทุกคนขนลุก เขากำลังมาและไม่ใช่แค่เขาคนเดียว คืนวันเพ็ญนั้นท้องฟ้ามืดสนิทผิดปกติไม่มีแม้แต่แสงจันทร์หรือแสงดาวลมพัดเย็นวูบวาบราวกับพายุใหญ่ กำลังก่อตัวชาวบ้านหลายคนรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเบาๆใต้พื้นดินคล้ายมีบางสิ่งขนาดมหึมากำลังเคลื่อนไหว เขากำลังมาฟ้าใสกระซิบเบาๆแต่เสียงของเธอกลับก้องสะท้อนไปทั่วศาล ทันใดนั้นต้นไทรที่ตั้งอยู่ข้างศาลเริ่มไหวอย่างรุนแรงใบไม้ร่วงหล่นราวกับพายุพัด ทั้งที่ไม่มีลมพัดเลยเสียงฟู่ฟ้าดังก้องรอบบริเวณรอยเลื้อยลึกปรากฏขึ้นบนพื้นดินมันลากยาวจากใต้ต้นไทรไปยังหน้าศาล ชาวบ้านที่มาดูเหตุการณ์พากันถอยหลังด้วยความหวาดกลัวบางคนสวดมนต์บางคนกอดกันแน่นอย่างสั่นเทา แล้วมันก็ปรากฏตัว จากเงามืดใต้ต้นไทรพญางูตัวมหึมาเลื้อยออกมามันมีเกล็ดสีดำมันวาวขนาดใหญ่ ในตาสีทองเรืองรองเหมือนเปลวไฟเย็นร่างของมันสูงเทียมศาลหัวของมันเงยขึ้นสูงราวกับกำลังมองลงมาที่พวกเขา ไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่น้อย พญางูจ้องมองชาวบ้านอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เสียงก้องกังวานจะดังขึ้นในหัวของทุกคน ข้าหลับไหลมานานแต่พวกเจ้าได้ปลุกข้าขึ้นมา ชาวบ้านบางคนถึงกับทรุดลงกับพื้นฟ้าใสยังคงยืนอยู่หน้าศาลดวงตาของเธอส่องแสงสีทองเช่นเดียวกับพญางู มีบางสิ่งกำลังจะมา พวกเจ้าจงเตรียมตัวให้พร้อม สิ่งใดกำลังจะมาป้าสำราญถามเสียงสั่น เงามืดจากป่าลึกพวกมันจะนำภัยมาสู่หมู่บ้านนี้ คำพูดของพญางูทำให้ทุกคนยิ่งหวาดหวั่น พวกเขาไม่เข้าใจว่าภัยที่ว่าคืออะไร หลังจากคืนนั้นเหตุการณ์แปลกประหลาดก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สัตว์ป่าหลายตัวหนีออกจากป่ามายังหมู่บ้านราวกับกำลังหลบหนีบางสิ่ง บางคืนได้ยินเสียงคำรามแปลกประหลาดจากป่าลึก ทั้งที่ไม่เคยมีสัตว์แบบนั้นมาก่อน ต้นไม้บางต้นเหี่ยวเฉาและล้มลงโดยไม่มีเหตุผล ฟ้าใสบอกกับทุกคนว่าพญางูจะคอยปกป้องหมู่บ้าน แต่พวกเขาต้องรักษาสัญญา ชาวบ้านจึงร่วมกันบูรณะศาลพญางูสร้างที่บูชาใหม่ และตั้งคำสัตย์ว่าจะปกปักรักษาศาลและป่าอันศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่ให้ใครมาทำลาย ตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านก็กลับคืนสู่ความสงบไม่มีภัยใดมารุกรานแต่ทุกคืนวันเพ็ญ หากเงี่ยหูฟังดีๆใต้ต้นไทรเก่าแก่ เสียงฟู่ฟ้าของพญางูยังคงดังอยู่เสมอ
และนี่คือเรื่องราวสยองขวัญจากหลอนเล่าเรื่องหวังว่าทุกคนจะหลับฝันดีถ้ากล้าปิดไฟนะครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกความสยองขวัญที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟัง แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปขอให้คืนนี้ปลอดภัยจากความมืดมิดนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ